You're listening to สาระ Law สาระเร็ว พอดแคสต์ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ กลับมาพบอีกครั้งนะคะ กับรายการสาระ Law สาระเร็ว พอดแคสต์โดยกลุ่มกฎหมายนะคะ อันนี้เป็นตอนที่สองแล้ว หลังจากที่เราได้เปิดเดบิวต์ไปพอดแคสต์อันแรก ที่เราพูดถึงเรื่องละเมิดคืออะไรนะคะ ก็ได้รับเสียงตอบรับกลับมาเป็นอย่างดีนะคะ กับ เอ่อ พอดแคสต์ว่าได้สาระแล้วก็มีความรู้มากๆเลยนะคะ สำหรับพอดแคสต์ตอนที่สองนะคะ ดิฉันนะคะ รับหน้าที่เป็นตัวแทนในการพูดเรื่องที่เกี่ยวกับ ฆาตกรต่อเนื่องความป่วยทางจิต และการรับผิดตามกฎหมายนะคะ แต่สำหรับคดีที่ดิฉันจะยกตัวอย่างเนี้ยคือเป็นคดีของจิซาโกะคาเคฮิ เป็นหญิงชาวญี่ปุ่นนะคะ อายุ เจ็ดสิบหก ปีนะคะ คาเคฮิเนี่ยได้รับฉายาว่าแม่ไม้ดำ ทำไมถึงได้รับฉายาแบบนั้นนะคะ มาฟังเรื่องกัน คาเคฮิเนี่ยนะคะ ถูกจับในข้อหาวางแผนฆาตกรรม โดยมีผู้เสียชีวิตทั้งหมด สาม คน ใน สาม คนนี้เธอใช้เวลาในการฆ่าในเวลา หก ปี ซึ่งคน สาม คนที่เธอฆ่านะคะ ก็เป็นสามีของเธอเอง เป็นทั้งอดีตสามีแล้วก็สามีคนปัจจุบันของเธอนะคะ โดย นางคาเคฮิเนี่ยวางแผนโดยการเอายาพิษไซยาไนด์ใส่ลงไปในอาหาร แล้วก็นำไปให้สามีรับประทาน พอสามีเธอ เอ่อ สามีของเธอได้รับประทาน อาหารที่มียาพิษไปก็ซีค่ะ ก็เสียชีวิต ถามว่าทำไมเธอทำถึงทำแบบนั้น แล้วทำแล้วได้อะไร เธอรับสารภาพเลยนะคะว่าเพราะว่าฉันแต่งงานมากับเขาเนี่ยฉันไม่ คือสามีที่ฉันใช้ชีวิตอยู่ด้วยเนี่ย ไม่เคยให้เงินใช้เลย มันก็เลยเป็นมูลเหตุของการฆ่าสามีของเธอ สามีคนปัจจุบันด้วย เพราะว่าคาเคฮิเนี่ยได้ฆ่าสามีเนี่ยหลังจากที่แต่งงานกับเขาได้แค่เพียงหนึ่งเดือน หลังจากที่เธอฆ่าสามีแล้วเนี่ย เธอก็จะได้รับประโยชน์ คือเธอได้รับมรดกนะคะ แล้วก็เงินประกันนะคะ รวมมูลค่ากว่า หนึ่งพัน ล้านเยน ถือว่ามหาศาลมากนะคะ ก็คือตีเป็นราวๆ ตีเป็นเงินไทยราวๆ สองร้อยห้าสิบ ล้านบาทนะคะ นี่ก็เป็นที่มาของฉายาแม่ไม้ดำ เพราะว่าแมงมุมแม่ไม้ดำเนี่ย จะสังหารคู่ตัวเองหลังจากที่ผสมพันธุ์ สำหรับโทษที่คาเคฮิได้รับในศาลญี่ปุ่นนะคะ เธอก็ได้รับโทษ ประหารชีวิตนะคะ ไป ซึ่งตอนนี้เธอก็อยู่ภายในเรือนจำแล้วก็รอรับโทษไปนะคะ
จากการที่เราได้รับฟังเกี่ยวกับคดีตัวอย่างไปแล้วนะคะ มันก็ไม่ใช่มีแค่คดีเหล่านี้มันยังมีผู้ก่อเหตุรายอื่นๆอีก ทำให้เกิดคำถามว่าทำไมคนเหล่านี้ถึง ก่อเหตุ ฆาตกรรมอันโหดร้าย ได้ได้อย่างหน้าตาเฉยเลย หรือทำไมทำอะไรที่มันเป็นอันตราย เพราะว่าด้วยเราอยู่ในสังคมปัจจุบันทำมันทำให้เราอะ ไม่ปลอดภัยแล้วก็เกิดความหวาดระแวง เราพบเห็นใครเราไม่สามารถรู้ว่าคนนั้นคิดยังไงหรือว่าคนนั้นเป็นบุคคลอันตรายไหม ไม่สามารถดูได้เลยจากการที่เราเห็นหน้าตานะคะ จากการที่ดิฉันนะได้ศึกษาไป แล้วก็อ่านในหลายๆคดี มันก็จะมีอยู่ข้ออ้างหนึ่งที่ฆาตกรหรือผู้ที่กระทำความผิดเนี่ยจะใช้อ้างว่า ตนเนี้ยมี ความป่วยทางจิต ซึ่งสิ่งเหล่านี้ การอ้างความป่วยทางจิตเนี่ยตามประมวลกฎหมายอาญาของไทยแล้วเนี่ย มันนำมาใช้เป็นเหตุในการยกเว้นโทษหรือลดโทษได้ อย่างคดีของแอมไซยาไนด์ก็เช่นกันนะคะ ก็การอ้างเกี่ยวกับว่าตัวเองเนี่ยมีเคยมีประวัติการรักษาโรคทางจิตเวช พอเราได้ฟังแบบนั้นมันก็ทำให้เราฉุกคิดหรือว่าสงสัยเลยว่า อย่างนี้แอมเนี่ยก็เอาเหตุนางสาวแอมเนี่ยเอาเหตุแบบเนี้ย มา ลดโทษได้หรือเปล่าหรือว่ายกเว้นโทษไหม ทำให้เขาเนี่ย ได้รับโทษอย่างไม่สาสมหรือว่าจะทำให้เอ่อ แอมนางสาวแอมติดคุกไม่นานแล้วก็ออกมาอยู่ในสังคมอีกเป็นภัยต่อสังคมอีกหรือเปล่าซึ่งก่อนอื่นดิฉันก็ต้องขอกล่าวก่อนว่า ในบางส่วนที่เรา เราได้ยินมาเนี่ยมันก็มีส่วนที่ถูกบ้างและบางส่วนที่เราเข้าใจผิดเพราะว่าไม่ใช่ผู้ป่วยจิตเวชทุกคนนะคะที่จะได้รับการยกเว้นโทษหรือว่าลดโทษตามกฎหมายแค่การป่วยทางจิตนะคะมีหลายลักษณะมากแล้วก็ในบางลักษณะเนี่ย ก็จะได้รับการยกพิจารณาลดโทษหรือว่ายกเว้นโทษและในบางลักษณะก็ไม่ได้รับการพิจารณาให้ ลดโทษหรือยกเว้นโทษเลยนะคะ ตามประมวลกฎหมายอาญาของไทยเราเนี่ยนะคะได้วางหลักพิจารณาการลงโทษผู้ป่วยจิตเวชไว้ในมาตรา หกสิบห้า นะคะบัญญัติว่าผู้ใดกระทำความผิดในขณะไม่สามารถรู้ผิดชอบหรือไม่สามารถบังคับตนเองได้เพราะมีจิตบกพร่องโรคจิตหรือจิตฟั่นเฟือนผู้นั้นไม่ต้องรับโทษสำหรับความผิดนั้น และยังกล่าวไปในวรรคสองที่ว่า แต่ถ้าผู้กระทำความผิดยังสามารถรู้ผิดชอบอยู่บ้างหรือยังสามารถบังคับตนเองได้บ้างผู้นั้นต้องรับโทษสำหรับความผิดนั้นแต่ศาลจะลงโทษน้อยกว่าที่กฎหมายกำหนดไว้สำหรับความผิดนั้นเพียงใดก็ได้ จะเห็นได้ว่าบทบัญญัติดังกล่าวนะคะแบ่งการกระทำความผิดในขณะไม่สามารถรู้ผิดชอบ คือคำว่าขณะไม่รู้ผิดชอบเนี่ยก็คือการที่ผู้กระทำไม่รู้ว่าการกระทำผิดหรือชอบที่ทำที่ทำอยู่เนี่ยค่ะมันชอบด้วยศีลธรรมหรือไม่ แต่ถ้ารู้ว่าการกระทำนั้นนะไม่ควรทำก็ถือว่ารู้ผิดชอบแล้วนั้นความรู้ผิดชอบนะคะไม่ได้ เอ่อ พิจารณาแค่ว่าการทำเหล่านั้นน่ะมันรู้ว่ามันผิดกฎหมายหรือว่าถูกกฎหมายหรือเปล่า แต่ว่าเพียงว่าผู้กระทำน่ะรู้ว่าสิ่งที่ทำลงไปเนี่ยมันไม่ชอบตามศีลธรรมจรรยานะคะ ก็ถือว่ารู้ผิดชอบแล้วนะคะ การกระทำประการที่สองนะคะ คือการกระทำความผิดในขณะไม่สามารถบังคับตนเองได้ ในขณะที่ไม่สามารถบังคับตนเองได้คืออะไร ก็คือการกระทำที่ผู้กระทำเนี่ยรู้ว่าตนกำลังทำอะไรอยู่ คือรู้ว่าตัวเองทำอยู่แต่ว่าไม่สามารถ ที่จะบังคับตนเองให้ยับยั้งการกระทำนั้นได้ การที่ตัวเองไม่สามารถบังคับจิตใจของตัวเองที่จะทำอะไรนั้นได้เนี่ยมันเกิดเพราะความบกพร่องทางจิตค่ะ ที่ตัวเองนะคะ รู้ทั้งรู้ว่าการที่เราทำลงไปนั้นถูกหรือว่าผิดนะคะ เห็นได้ว่าบทบัญญัติดังกล่าวเนี่ยก็เป็นเพียงข้อต่อสู้ของผู้กระทำความผิดที่อ้างว่าตัวเองนั้นป่วยทางจิตมาเพื่อเป็นเหตุยกเว้นโทษและลดโทษเท่านั้น ซึ่งในทางพิจารณาการลงโทษผู้ป่วยทางจิตนะคะ ต้องพิจารณาความวิกลจริตในขณะนะคะ ขณะกระทำความผิด และการกระทำนั้นนะคะ เป็นผลโดยตรงจากอาการเจ็บป่วยทางจิต ไม่รวมถึงโรคทางกายนะคะ ที่ไปกระทบถึงสมองหรือจิตใจ เพราะเป็นถ้าหากเป็นเช่นนั้นแล้วเนี่ยก็ไม่สามารถเอามาใช้เป็นเหตุยกเว้นโทษได้นะคะ โดยในที่นี้นะคะก็มีความเห็นจากผู้เชี่ยวชาญก็คืออาจารย์ดอกเตอร์ยาดาเดชชัยเทียนประสิทธิ์นะคะ ซึ่งท่านเป็นอาจารย์ประจำศูนย์กฎหมายอาญาและอาชญาวิทยาคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ ได้มีความเห็นเกี่ยวกับหลักความสามารถในการต่อสู้คดีของบุคคลวิกลจริตไว้ว่า คือในการต่อสู้ของเอ่อเกี่ยวกับผู้ป่วยที่เป็นมีอาการเป็นป่วยจิตเวชเนี่ยนะคะ ที่สำคัญเลยคือการสืบพยาน และการสืบพยานดังกล่าวเนี่ยก็ต้องอาศัยผู้เชี่ยวชาญ ก็คือแพทย์นะคะ แพทย์ด้านจิตแพทย์เนี่ย ทำการวินิจฉัยว่าผู้กระทำความผิดคนเนี้ยเป็นบุคคลที่ วิกลจริตมีความเป็นโรคจิตหรือมีจิตบกพร่องไหม โดยหากสามารถพิสูจน์ได้ว่าขณะกระทำความผิดของคนคนนี้เขาไม่สามารถที่จะรู้ผิดชอบหรือว่ามีจิตบกพร่องก็คือผู้กระทำความผิดที่เป็นผู้ป่วยจิตเวชเหล่านี้อาจจะไม่ต้องรับโทษนะคะตามประมวลกฎหมายอาญาเลย แต่ถ้าหากพิสูจน์ได้ว่าขณะกระทำความผิดเนี่ยผู้ป่วยรายเนี้ยเอ่อยังพอที่จะรู้ตัวอยู่บ้างแล้วก็กระทำไปเพราะว่าตัวเองมีจิตบกพร่องผู้ป่วยก็อาจจะได้รับการลดโทษตามดุลพินิจของศาลนะคะอันนี้ก็จะเป็นไปตามประมวลกฎหมายอาญาที่ดิฉันได้กล่าวไว้ข้างต้นแล้วนะคะเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งสำคัญก็คือว่าข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนั้นเราต้องพิจารณาให้ได้ว่าสิ่งสำคัญในขณะที่ผู้ป่วยกระทำความผิดนั้นรู้ผิดชอบไหมแล้วในขณะที่ที่กระทำความผิดนั้นป่วย ทางจิตหรือไม่นะคะ เพราะงั้นการที่จำเลยแต่ละคนจะได้รับผลกฎผลทางกฎหมายเนี่ยเป็นไปในทางใดมันก็ขึ้นอยู่แต่ละบุคคลและการสืบพยานและก็ข้อเท็จจริงในขณะนั้นนะคะ พอเราได้ฟังบทบัญญัติของกฎหมายดังกล่าวนะคะ มันก็จะมีคำว่าจิตบกพร่องโรคจิตหรือจิตฟั่นเฟือน ซึ่งเราก็จะเรียกรวมๆไว้ว่าคนนี้เป็นเป็นโรคจิตนะคะ เอ่อ ตามประมวลกฎหมายอาญาเนี่ยไม่ได้กำหนดนิยามชัดเจนของคำเหล่านั้นไว้ชัดเจนนะคะ แต่ก็มีตำราที่ให้นิยามว่าคำว่าจิตบกพร่องนั้นหมายความว่าบกพร่องทางสติปัญญา มันสมองมีปัญหา สมองเสื่อม หรือว่าเป็นความพิการทางสติปัญญานะคะ ตรงนี้ศาลฎีกาได้ให้นิยาม คำว่าจิตบกพร่องเอาไว้ว่าเป็นความพิการทางสติปัญญา แล้วคำว่าโรคจิตนั้นก็หมายความว่าความบกพร่องแห่งจิตที่เกิดจากโรค และในส่วนของคำว่าจิตฟั่นเฟือนเนี่ยก็หมายความว่า มีอาการประสาทหลอนภาพหลอนหลงผิด คำว่าจิตบกพร่องโรคจิตหรือจิตฟั่นเฟือนเหล่านี้นะคะ มันก็เรียกรวมๆได้ว่าเป็นความผิดปกติทางจิตได้เลย โดยโรคที่จะเข้าข้อกฎหมายเหล่านี้ เดี๋ยวขอยกตัวอย่างก็คือ ต้องเป็นโรคที่มีอาการทางจิตที่รุนแรงเท่านั้นนะคะ อย่างเช่นโรคจิตเภท โรคปัญญาอ่อน หรือว่าโรคสมองเสื่อม ซึ่งตรงนี้ ถือว่าเป็นโรคที่มีอาการทางจิตอะรุนแรง ในขณะที่โรคทางจิตเวชส่วนใหญ่ที่เราเคยจะได้ยินกันนะคะ อย่างเช่นกลุ่มโรควิตกกังวล หรือว่ากลุ่มโรคซึมเศร้าอะค่ะ มันก็จะมักไม่เข้าข่ายในในหลักการนี้สักเท่าไหร่ มาทีนี้นะคะในทางปฏิบัติของศาลไทยเราเนี่ยก็มีเกณฑ์ในการพิจารณาหรือแยกอาการที่ผู้กระทำความผิดเนี่ย ที่เป็นเป็นผู้ป่วยเนี่ยไม่สามารถรู้ผิดชอบหรือว่าไม่สามารถบังคับตัวเองได้ หรืออีกกรณีที่ผู้ป่วยบางคนเนี่ย ยังพอที่จะรู้ตัวเองอยู่บ้างหรือหรือว่าสามารถที่จะบังคับตัวเองได้บ้าง ซึ่งเกณฑ์เนี่ยมีสี่ข้อดังนี้นะคะ หนึ่งก็ต้องดูว่าผู้ที่เป็น ผู้กระทำความผิดเนี่ยค่ะดูเหมือนวิกลจริตไหม ตรงนี้เราก็จะเห็นได้ชัดจากว่าเขาเนี่ยสามารถสื่อสารกับเราได้หรือไม่ โดยทั่วไปแล้วถ้าเกิดผู้ที่กระทำความผิดเนี่ยยังสามารถสื่อสารยังพูดคุยถามตอบรู้เรื่องได้เนี่ยเราก็จะให้สันนิษฐานได้ว่าคนเหล่านี้ยังไม่เข้าขั้นเป็นคนวิกลจริตนะคะ ประการที่สองเนี่ยเราจะพิจารณาจากประวัติทางการแพทย์โดยเฉพาะทางด้านสุขภาพจิตนะหากผู้กระทำความผิดเนี่ยมีประวัติทางการแพทย์ว่าเคยป่วยทางโรคจิตเวช สิ่งเหล่านี้เราก็สามารถยกนำมายกเป็นข้อต่อสู้ได้เกี่ยวกับเรื่องวิกลจริตว่าตัวเองกระทำความผิดเพราะว่าเกิดจากอาการป่วยได้ ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าในที่ตัวเองทำผิดเนี่ยมันมันมีอาการป่วยในขณะกระทำความผิดได้สำเร็จด้วยนะคะ ส่วนประการที่สามเนี่ยหากมีพยานหลักฐานทางการแพทย์ทางศาลเนี่ยก็ต้องมีการสืบประกอบหรือฟังพยานหลักฐานเหล่านั้นประกอบด้วย และประการสุดท้ายประการที่สี่ก็คือพิจารณาจากพฤติการในการกระทำความผิด ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญว่าการที่เขาผู้กระทำความผิดเหล่านี้กระทำมีลักษณะโหดร้ายหรือทารุณเป็นพิเศษไหม โดยตอนสืบพยานเนี่ยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยต้องอธิบายให้ได้ว่าผู้ป่วยเนี่ยมีความผิดปกติอย่างไร และความผิดปกติเหล่านั้นเกี่ยวข้องกับพฤติการแห่งคดีไหม หรือมันเกี่ยวข้องกับคดีที่กระทำไปไหม ซึ่งแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยต้องพิจารณาได้ว่าผู้ที่กระทำความผิดเนี่ยเขาไม่ได้แกล้งป่วยนะ เหมือนไปนั่งอยู่ในจิตใจเขาว่าเขามีความคิดยังไงถึงไปกระทำในสิ่งเหล่านั้นเนี่ยค่ะ จากที่เราได้ฟังหลักกฎหมายแล้วก็หลักพิจารณาข้างต้นนะคะ ทำให้เราพอที่จะสรุปได้ว่าในการที่ผลคำวินิจฉัยของศาลจะเป็นไปในทางใดในกรณีที่ผู้กระทำความผิดเป็นผู้ป่วยจิตเวชเนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่กับข้อเท็จจริง ข้อกฎหมายแล้วก็ ดุลยพินิจของศาลในการที่รับฟังจากพยานหลักฐานการสืบประกอบของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะ เพื่อที่จะทำให้เชื่อได้ว่าสิ่งที่ ผู้กระทำความผิดกระทำขึ้นมาทำผิดเนี่ยเกิดจากอาการป่วยหรือไม่นะคะ สุดท้ายนี้ค่ะดิฉันขอขอบคุณข้อมูล ซึ่งดิฉันเอามารังสรรค์หรือเอามาถ่ายทอดให้ผู้ฟังท่านผู้ฟังได้ฟังกันนะคะ ซึ่งดิฉันนำมาจากบทความสรุปสัมมนาวิชาการโดยศูนย์กฎหมายอาญาและอาชญาวิทยา คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เรื่องบ้าแล้วไง กฎหมายเกี่ยวกับการจัดการผู้กระทำความผิดที่เป็นผู้ป่วยจิตเวชข้อมูลของอาจารย์ยาอาจารย์ดรญาดาเดชชัยเทียนประสิทธิ์นะคะ จากวารสารนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ เกี่ยวกับการปฏิรูปกฎหมาย เกี่ยวกับความรับผิดทางอาญาของผู้กระทำความผิดที่มีความผิดปกติทางจิตของประเทศไทยนะคะ กรณีข้อต่อสู้เรื่องการกระทำความผิดในขณะวิกลจริตตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หกสิบห้า และสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากเว็บไซต์ บี บี ซี ประเทศไทย สวัสดีค่ะ
ผู้ฟังท่านใดที่มีข้อสงสัยในประเด็นกฎหมาย หรือว่าสนใจกฎหมายในเรื่องใด สามารถสแกน คิว อาร์ Code แสดงความคิดเห็นแนบท้ายคลิปนี้ได้นะคะ